สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านและท่านผู้ชมนะคะ ตอนนี้ช่างพัดลมนะคะ ช่างไฟนะคะมาแล้วนะคะ แต่ดูเหมือนคุ้นๆนะ
เหมือนหัวยองๆคือเก่า
เออเหมือน
สบ้านเพิ่นไว้
อ้าว โอ้โห
ของเพิ่นเฮ็ดงานบ่
อ่าเดี๋ยวเราต้อง stop ไว้ก่อนเพราะตอนนี้ช่างเขากำลังไปหา
ช่าง
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมเสือ
บ่าวนุเปลี่ยนอาชีพแล้วนะคะ ตอนนี้กลายเป็นช่างนะคะ สารพัดช่างแล้วนะคะ
คุยไปชมไป
โอ้
ตามไปไม่ได้
ไปหาอุปกรณ์แล้วนะคะ
คอยทางหลังคอยทางหลังค่ะ
สารพัดช่างหรือว่าวุ่นวายช่างก็ไม่รู้นะคะ
ชาใหม่แล้ว
โอ้ยมันยาวแล้ว อย่าอย่าไปเอาออกนี่นี่เห็นไหมนี่กองปองอยู่นี่
ปองปอง
เออ
อันนี้เขาเรียกว่า
เออเห็น
เขาเรียกว่าจักสานนะคะ
นี่ใช่ไหมนี่แม่นี่
เออ
ภูมิปัญญาไทย ภูมิปัญญาท้องถิ่น สารสวิงนะคะ สารแหสารหวิงนะคะ
ไม่ค่อย
อุปกรณ์การหาอยู่หากินตามภาษาบ้านๆเนาะ เราก็ไปซ่อนกุ้งซ่อนปลาซ่อนหวกนะคะ ซ่อน
เอานั่นแหละ
ปูนะคะ ตามห้วยตามหนองตามคลองนะคะ สารเองค่ะ
มัน
มั่นคงแล้วก็แข็งแรงนะคะ มั่นคงแล้วก็แข็งแรง เวลา เวลาเราอยู่บ้านๆนั่งเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานนะคะ ก็สานหวิงไปนะคะ
นี่นี่
นั่งสานหวิงไปหรือเวลาว่างนั่งคุยกันนะคะ ก็สานแหสานหวิงไปเนาะ
แต่ถ้าทำอย่างนี้เป็นอะไร
เออดูดูอีแม่อีแม่อีแม่ทำง่าย
ไหน
เออ
รูก็ไม่เห็น
อีแม่เอ้ย
อีแม่ดูดูอีแม่ทำง่ายจังเลยโอ้อีแม่ทำง่าย
นี่สบายมาก
เรียนอยู่เลยนะ
ไม่
ตอนนี้แม่พีเริ่มจะมึนตึ๊บกับวิชาใหม่แล้ว
ไม่ต้องไปเขี่ยมัน
เออ
ได้มันมั่งออกเลยบอก
เอาเอาเอา
นี่เข้าไป
เออเอาโอ้โห
ช้าๆเอาลองลอง
นี่
สารยักษ์สารยักษ์
เอาไปซ้อนยังนะซ้อนยัง
ซ่อนกุ้งซ่อนปูซ่อนปลา
ซ่อนกุ้งซ่อนปูซ่อนปลา
ซ่อนได้หมด
อืม
ที่สำคัญนะคะ เวลาเกิดอุบัติเหตุเอาไปซ่อนหวัน
อืม
เอาไปซ่อนขวัญ
โอ้โอ้
มันจะไม่ได้เขี่ยได้แงะ
แอนมันจะไม่ได้ตักอะไรคะ
มา
มาแล้ว สารพัดช่างหรือว่าวุ่นวายช่างนะคะ
อีกตาหนึ่งก่อนนี่ นี่ มันออกมาแล้ว
นี่ไปเอาบันไดมาแล้วนะ
ตั้งแต่นอนห้องเจ้านะให้มานอนก่อน
กลับ แล้ว
เจ้าเจ้าบ่พ่อบ่
โอ้มาเล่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 าให้ฟัง โอ้โห เปิดประตูออกมาแล้ว ป้ามาแล้ว
ค่อยกินข้าวเมื่อกี้นี้พี่จะพูดมาต่ำข้าวปุ้น
เป็นคำตอบที่ดีมาก
เตรียมมาแล้วอุปกรณ์นะคะ บันได สว่าน
ยินได้อยู่ทางมันมันไม่อยู่ในหมอง ก็ไปใส่แล้ว
ปากนะนิด แต่เราทำไม่
นิดมาดูสิ นี่เราก็ตักอย่างนี้เนาะแล้วก็เอามือนี่ นี่ ก็เอาข้างบนมันนี่นะ นี่
ลองอีกทีก่อนลองอีกที
คือมาแส่พร้อมข่อยยังมา
นี่
มาแส่ไว้ตีมือเขา
สอดเข้ามาก็ดึงแบบนี้
มันจะเร็วนะถ้าทำเกเหมือนเกได้อะ
ขนาดตาไม่เห็นนะ
มันไม่ได้เกี่ยวกับตาเกที่ทำไม่เป็นน่ะ
มันเส้นมันออกมาเราคล้องดึง
ค่อยก็ดูเหมือนง่าย ค่อยไปทำแล้วก็ยังทำไม่ได้ อืม
ทำได้แต่รูมันนี่ก็ยังไม่เห็นนี่นี่นี่มันก็นี่
ง่ายมาก
ดึงออกมาอย่างนี้นี่ ก็เข้าไปแล้ว โอ้ยพี่น้องตาดีปานใดก็ได้เนาะนี่
ให้พี่ลอง
ไม่เห็น
ลองก็มันพื้นก็เอ็ดน่ะยังว่าก็ยังว่าก็จนยอมก็ก็จนมี
ไม่ใช่ไม่ใช่
บ่แม่น
เจ้าน่ะไม่รู้ทำอันลงมาข้างล่างมันหรือเปล่า นี่
อ๋อเขาก็ค่อยน่ะค่อยคิดว่าค่อยเกาะผิดทางค่อยค่อย
นี่นี่
เกาะไม่ทิศทาง
มันอย่างนี้อยู่นี่นี่
เจ้าก็พิษแล้วแม่พี่ยังว่ามันนั่งออกฮะ
นี่
แม่นแม่นมันตอนตอนที่สองน่ะมันมีเป็นคืออีเมลเอ็ดไดของค่อยไปดียังไง
เจ้าไปหมุนอย่าง เจ้าไปหมุนอยู่
หมุนนิ้วขึ้นบ่ นี่
เอาเอาเห็นแบงค์เลยเด้อเห็นแบงค์เด้อ
เฮ็ดก็ได้เฮ็ดก็ได้นี่นี่
ไม่พี่ลอง
จะเอาแน่นหรือจะเอา
เดี๋ยวให้แม่พี่กันแม่เจ้าจะสิโซ่ไหน
บ่นี่มันบ่จื้อ
เออหลายเทื่อแล้วติ
เจ้าโซ่หลายเดือนแล้ว
เอาแล้วมาเกือกสีลงหัว
เออดีดไปดีดแบบไหน
อันนี้
นี่ยังจอบบัตรที่นี่นี่ยังจอบบัตรที่นี่
ก็นี่แหละมองนี่แหละ
มองนี่แหละเอามอง
มองนี่แหละมองนี่แหละเช็ด
บ่ได้แล้วเจ้าบ่ได้แล้ว เจ้าบ่ได้แล้ว เจ้าบ่ได้แล้ว เจ้าเอาไหม
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก็สิเอาไหม
เออ
แห้งเสียงดังบานี้แห้ง
ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นแม่ก็ใส่จะทำแบบนี้ใช่ไหม
แล้วดึงให้ตึงก่อน
ฮะ
เออ
เดี๋ยวสะเอาไหมเอาไหมรอบนี้ไม่มีค่ะงานนี้ไม่ง่ายนะทุกคน ค่อยพี่เฮ็ดเฮ็ดแต่บางก็อะไรแต่ค่อยไม่เป็นทำแบบนี้ แบบนี้
เออ
แล้วในนี้เห็นไหมแกน่ะแกดึงขึ้นมาอย่างนี้
บ่ แกบ่ทันได้ดึง
แล้วก็
ก่อหางเทิง เออเอาไปบัด
นี่นะ แต่ทำไมไม่เป็นนะชิด ทางเทิงอะไรชิดเอ้ยนี่
มันสิมางออกอีกบ่
ฮะ
สิมั่งเอาอีกว่าเอาเจ้า
มั่งแน่นอน นี่มันเกาะไม่ถูกตามอยู่นี่ ดูแกทำง่ายมากเลยนะ
เพิ่นบ่ได้เกี่ยวข้างนั้นเพิ่นเกี่ยวทั้งพี่บ่เพิ่นเกี่ยวทั้งพี่บ่
ทางไหน เกี่ยวทางไหน
ได้บ่เอาได้บ่บัดนี้เจ้า
เอาไหม บ่ได้บ่ได้
มางออกคือเก่า
มั่งเอาคือเก่า
ต้องได้คิดเอาคือเก่าอ่ะ
บ่ได้
นี่ไง
แม่
แกทำแบบนี้เนาะ
เออ
แบบนี้
อ่า
แล้วก็แกทำแบบง่ายมากเลย
เออก็เด้งออกเลยก็ดีดออกเลยไง
ก็ดีดแล้วไงดีดแล้วไงแล้ว
เออก็ตักเอานั่นแหละ เออได้แล้วได้แล้วนั่นแหละนั่นแหละโอ้ยเป็นแล้ว
มันไม่ใช่นี่นี่นี่เออกูกูกู
มันก็ไซมันก็ถูกแล้วนี่
ยังไม่ยังไม่
เออ
เอาใหม่เอาใหม่
แล้วบ่ได้ตักทั้งนั้นแล้วตักทั้งผีเบิ่นบ่
ตักข้างไหน
ตักทั้งผีเข้าไป
ตักข้างนี้ละนี่
เออตักทั้งผีเข้าไป
ตักข้างนี้บ่
เออนั่นก็ดึงฮีดมานี่
อันนั้น
เดี๋ยวนะ
เออนั่นดีก็ได้แล้วดิ
ได้แล้วชิด
ว้า
เพิ่นตักผิด
อ่ะลองมาลองมาลองมา จังซี่
อืม
เออจังสั้นละแล้วก็ดีดออก
ตักทั้งพี่เข้าไป
แล้วแล้วจังซี่เนาะชิดเนาะ
เออ
อืม เออแล้วก็หูดเขานั่นแหละนั่นแหละเออ
แม่นบ่บัด
ตายแล้วชิดโอ้ยเฮ็ดเอามา
แน่
เงาะเอาเลยจะลอง ให้เจ้าเอ็นแล้วค่อยสิเฮียนอยู่กำลังเฮียน
ได้แล้วในที่สุดก็ได้แล้วแม่พี่
โอ้ย เออค่อยตักผิดน่ะ
จะตักวิข้างเจ้าไปตักก็เป็น
อืม
เนาะ
คุ้มตักเอาแต่ข้างในออกมาเว้ย
เอ
มันก็พืชตลอด
ถ้าเจ้าตักข้าง
อ
แล้วเนาะ
ตักข้างใน
นอกออกเข้าไป ตักข้างนอกเข้าไป
เออ
อันนั้นตักข้างในออกมานะ
แมน
เอาเอาลองลองลอง
เดี๋ยวมันสิลืมแล้วละมาชิด
เป็นแล้วจะเป็นแล้
อ่าอ่าอ่า
เนี่ยเอา
วจะ
ฟ้า
ไหมเอาไหม
เป็นแล้วจะเป็นแล้วจะเป็น
เฮ็ดฟ้าเฮ็ดฟ้าเฮ็ด
ฟ้าวเฮ็ดสิเอามือ
แล้ว
ข่อยก็สิเฮ็ด
เอามือสอนเนาะ
เออข่อยก็สิเฮ็ดคือกันยามนั่งไลฟ์สดคุยกับเอฟ
มือสอน
ซี ข่อยก็สิสานวิ่งไปก็สิได้วิ่ง
ตักออก
นี่
สอน
มาข้างนอก
มันมันต้องตัก
โดนของข่อยดอก
เออ ข่อยก็สิได้วิ่งสอน
ตักออกมาข้างนอก
เอาไปเบิ่งนำแหน่มันติดหมองคืออยู่บ่
กุ้งสอนปลา
ว้ายกับผู้ใส่เขาเจ้าผุนเนาะ
โอ้ได้แล้วเฮ้ย
อืม
ได้แล้ว
ไปถามมาถามยังไงบ่ได้ใส่นะแม่
มันบ่มัน หมองบ่ได้ฟัก
น่ะดีดออก
แล้วก็ดีดแล้วมาตักนี่
ก็พูดแล้วถามเจ้าของ
เอ
ข้างล่างค่อยตัก
ร้านเขาก็แล้ว
อ
ข้างบนไงมันก็เลิก
นี่
ถามไอ้ไอ้
พื้น
มันก็เลยง่ายเนาะ
ไอ้ก็เหมาะสมไปแล้วดีครับท่านถูกต้องครับผมบุญแล้ว
อืม นี่ไม่จะเร็วมากเออ
อืม
เหมาะสมครับนายบุญแล้ว
เป็นแล้วเป็นแล้วเป็นแล้ว โอ้ฉันได้วิชาแล้วนะ
เนี่ยขี้ข้านเฮ็ดแบบบ่
อืมอืม
เธออืม
มีการตัก
ตักข้างในไป
บ่มี
นี่ไง
ตักข้างใต้บ่
อืมมันเป็นป่องนี่เนาะ
อืมมันเป็นป้องอยู่เบิ่งเราเอ็นง่ายง่ายเท่าใด
ง่ายได้ใบผมเนาะข้าวสารเนาะ
อืมอืมอันอันแม่ตรงอันนี้ป้าหน่อยก็เราสากันเนี่ยแล้วก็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 แล้วมันมีเสียเวลาอืมขอเอ็ดนะ
อืม
เขาก็เคยสารอยู่แต่เขาก็ลืม
ถ้ามันดีดเอาเนาะถ้ามันดีดเอาเนาะ
อืม มันดีแล้วบ้าว่าต้อง
มันโดนแล้วไง
ต้องแบบมันยักเข้าไปแล้วต้องไปเกาะเกาะอยู่หันก็เสียเวลาได้ทำนะ
เออ เออเนาะ
นี่
แล้วมันได้ออกเปลี่ยน
เป็นแล้วแม่คำใสเอ้ย เกือบถือมาเกือบ
<laughs> ทำไมเราสอนลูกนั้นมันเกิกแล้วบอกเลย
พวกแท้บอกเฮ้ย
เออ
เออเออเป็นแล้วเป็นแล้วเป็นแล้ว
เขาเคยสารในสองอันแต่ว่าลืมโดนแล้วหลาย
เออนี่แหละค่ะภูมิปัญญา
เคย
ปี
ของ
อยู่ฮะ
ก็แต่
ฮะฮะแบบแบบไม่เคยสาดเคาะในนี้นะนี่
ของชาวบ้านนะคะเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ